แสบคู่ทุกคน birthday น้องเอ แกงน้องเอ มือคีย์บอร์ด แล้วใดๆคือ ไปโอดิโอเป็นอันรู้กันเนาะถ้าถือเค้กอะ่ะ แล้วเป็นตัวชักนำด้วยนะ ชวนธนดลค่ะ กระซิบธนดล ทำเหมือนสนิทมาก เอาจริงนะว่าไหมทุกคน ถ้าไม่สนิทไม่กล้าทำอะไรขนาดนี้เนาะ น่ารักกอกเขาเอาเค้กโปะหน้าเออะทุกคนสงสารเอเลยด้วยเอเขาก็ไม่รู้อะเนาะเอเขาก็ไม่รู้ตัวแล้ววางแผนกัน อีกคนนึงก็นั่นแหละ <laughs> เพชร นึกถึงเขาพูดแก๊ปเลย ครอบครัวเพชรเหลี่ยมไง เมื่อก่อนแก๊ปโดนตลอด ครอบครัวเพชรช่วยกันทำมาหากินเหลี่ยมจ้า แกงน้อง แกงเพื่อนสิรุ่นเดียวกัน แกงเพื่อนแสบมาก แสบจริงๆ สงสารเอเลยอะ
นานๆจะได้พูดทีนะครับ ขอบ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะครับ
เอาเอา
เอพูดเยอะๆเอพูดเยอะๆ
เอาเอาเอาเจริญพรโยมเจริญพร
ไม่ใช่งานบวช
มึงที่ช็อกตายที่คันบอกหลายๆนั่น ฮะ มึงเป็นหยัง ขอบคุณเพื่อนหน่อยมันออกจากใจ เขามายืนเบิ่งมึงเนี่ย
เสียงดังฟังชัดหน่อย
เอาเชียงนางมังชัดเป็นนายทหาร
ครับ
สิบตำรวจตีเอคีย์บอร์ด
รับทราบครับ
โอ้ยมีน้ำซ้ำด้วย
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา
ครับ
ดู คุณปายแล้วก็คุณนุกนะครับ
โอ้โห ปากหวานซะด้วย
เรียกกูคุณด้วย
มึงขอบคุณเขานี่คือวันเกิดมึง โอ๊ตขยับไปไกลๆสิ
อันนี้แทรกแซงตลอดเลยคนนี้
ไม่รู้จะพูดอะไรครับ นานๆทีจะมีวันนี้
สอสอป่ะเนี่ย
รอแป๊บ
ไปมึงกลับบ้านไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงเห็นป่ะนั่นเขาถือ เทียนจะมานี่เลย
อะไรกู
เอา ขอให้ทุกคนเขามีความสุขในวันเกิดตัวเองนะเขามาดูเราขนาดเนี้ย
ครับ
เอา
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
บักนี่บ่มีความเป็นศิลปะบ่มีความว่าต่อยอดมึงเลยก็ปีหยังมึงก็คือจังสันเลย
เขินเขินเขิน
เอาสิ เอาวิญญาณมึงมาเขาล่างกูเร็ว หนึ่งสองปั๊บเอามึงเป็นลุงขดวนมึงออกมาเนี่ย
เออ เอาเอ
อ่ะเอามาดูโชว์หน่อยฮะ
เอ
เฮ้ย ให้พูดให้พูดให้พูดก่อน
ผมเอคีย์บอร์ดทีมลิทแบนด์ครับ
ครับ ครับ
ขอให้ทุกคนหน้าเวที วันนี้เป็นวันเกิดผมก็จริงแต่ผมอยากให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยเงินทอง <laughs> คิดสิ่งไหนสมดังปรารถนา
ครับ
ถ้าปีนี้คิดหวังสิ่งใดขอให้เป็นดั่งที่ทุกคนหวังไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีและใน stream live คุณรักผมคุณให้ผมมาเท่าไหร่ขอให้คุณได้กลับคืนเป็นร้อยเท่าพัน
โอ้ ย
โอ้โห
เอาโอเค เอพูดแบบนั้นเด้เร็วๆ
เอาบอกแบบนี้ดู
เอามา
เอานกทะโดนมาให้กูก่อนปั๊บมึงเอาเอไป
ก๊อปปี้เลยก๊อปปี้เลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีคนเรียกร้องมา
เอางี้
ทำไมครับ
เขาเรียกร้องว่าไง
ขอให้เต้น
ใครเรียกร้องอีก
เดี๋ยว ขอให้เต้นท่าพี่เอสักหน่อยฮะเอาด้วยคุณธนดลเต้นให้ดูหน่อยฮะ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน เอา ไม่เหมือนไม่เหมือน
หยุด เอาสิซะ มึงไปเป่าเค้กให้มันแล้วไป แล้วกลับไปเล่นคีย์บอร์ดมึงคือเก่านั่น ฮ่ากูเมื่อยมือเนี่ย เอา
โอเค
เอา
Happy birthday to you.
ให้ มานี่ก่อนเราขอบคุณเขาก่อน นานๆที นานๆที
ครับ
จะเป็นวันเกิดและจะมาที่นี่ คือ เอนี่เป็นคนที่น่ารักนะครับเอเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่นิสัยดีมากๆที่ได้เข้ามาอยู่ร่วมวงกับลิสแบน
ครับผม ครับ
ผมอยากให้ทุกคนเอ็นดูเอแล้วก็ ทุกคนรักในตัวเอ
โอ้โห โอ้โหนี่เอ็นดูมากเลยครับคุณธนดลนะ ไปไหนไปไหน
ผมขอมานิดนึง
ไปไหน
ผมเดินกลับไปพี่แม่กอยบอกว่าอะไรรู้ไหมทำไมไม่เอาโปน้ำมันโอ้สงสารน้องมันไอ้เหี้ยกลับมาไม่ทันแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ